ราศีที่มีโอกาสรวยในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 กันยายน 2568 โดยหมอเต็มมี่ที่จะมารีวิวให้ฟังกันอย่างละเอียดโทโจนิวไลน์ทูเดย์ อัปเดตเมื่อ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเผยแพร่เมื่อ 8 ชั่วโมงที่ผ่านมาแอดมินโทโจ YS ในสัปดาห์นี้เรามาดูกันว่าแต่ละราศีจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมกราคม ดวงของคุณในช่วงนี้มีแนวโน้มที่ดีมากในเรื่องของการได้รับสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงานใหม่หรือช่องทางในการสร้างรายได้ที่แตกต่างออกไปแต่ควรตรวจสอบรายละเอียดต่างๆให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาภายหลังนอกจากนี้ผู้ใหญ่ในที่ทำงานจะให้การสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ในเรื่องการงานด้วยค่ะ คนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ ในสัปดาห์นี้ความรักจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นมีคนเข้ามาในชีวิตที่จะทำให้คุณรู้สึกฟินและมีความสุขตลอดเวลาโดยเฉพาะในช่วงที่คุณประสบปัญหาเขาจะอยู่เคียงข้างและพร้อมช่วยเหลือคุณเสมอเรื่องการเงินก็ถือว่าดีมากในตอนนี้ทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเรียกได้ว่าน้ำขึ้นให้ตักสำหรับคนที่เกิดในเดือนนี้ดังนั้นควรขยันและรีบทำงานให้เต็มที่นะคะนอกจากนี้ศัตรูของคุณจะต้องประสบกับความล้มเหลวจากการกระทำของตัวเองด้วย สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคม ในช่วงนี้อย่าเพิ่งท้อแท้หากคุณมีความคิดที่จะทำอะไรขอให้ตั้งใจทำให้เต็มที่เพราะความพยายามจะนำไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการ คนที่เกิดในเดือนมิถุนายน ด้วยความตั้งใจและความรอบคอบในการทำงานของคุณทำให้คุณสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างราบรื่นขอให้คุณประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน คุณจะมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานหรือหาช่องทางในการสร้างรายได้ในสถานที่ที่ไกลจากบ้านแต่ไม่ต้องกังวลเพราะมีโอกาสดีๆรออยู่ขอให้คุณขยันและอดทนกับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตนะคะ คนที่เกิดในเดือนตุลาคม ในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆทั้งในเรื่องของการใช้จ่ายและการเก็บออมเงินการจัดการการเงินของคุณในช่วงนี้ถือว่าดีมากเพราะคุณมีการวางแผนและวิเคราะห์ก่อนการใช้จ่ายอยู่เสมอ ดังนั้นผลลัพธ์จากความพยายามในการทำงานของคุณจะเริ่มเห็นผลแล้ว สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคม สิ่งที่คุณรอคอยมานานหรือสิ่งที่คุณตั้งใจทำมานานกำลังจะเริ่มดีขึ้นแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของโอกาสที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตนอกจากนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองและปกป้องคุณแต่โอกาสเหล่านี้อาจจะใช้เวลาสักหน่อยในการให้ผล ดังนั้นคุณต้องพยายามและตั้งใจทำต่อไปเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าคุณมีความสามารถจริงๆนะคะ และนี่คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดทุกคนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่คุณคิดว่าคุณจะทำอย่างไรเพื่อให้ดวงของคุณปังขึ้นมาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์นะคะ